ชาติก่อนเถิดท่านนายทัพ เมื่อถึงยามนี้แล้ว ข้าพเจ้าสุรัสวดี สั่งทหารทุกคนประชาชนทุกหมู่เหล่า ยอมแพ้แก่ท่านขุนพลสุริยา ช่างงามสง่าสมคำล่ำลือ เก่งกล้าสามารถจะเป็นที่สุด ข้าพเจ้าก็เป็นเพียงสตรีตัวเล็กๆมีดเล่มเข็มอันก็ไม่ได้นำติดตัวมา ฉะไหนเลยเล่า ท่านขุนพลผู้เก่งกล้า จะไม่ผินหลัง หันมาเจรจากับข้าพเจ้า สักนิดเชียวหรือขุนพลสุริยา
มิใช่เพียงเจรจา แต่ข้าจะมอบความตายให้แก่เจ้าสุรัสวดี
ตายระวัง เอาไปเยี่ยม
โอ้ น่ากลัวแล้วอ่ะ โอ้
ทอดพระเนตรตะละแม่ สุระหะ มิ่งเม พระหะ งามจริงนะฮะ นวลน้อง มอง อยู่นาน ยืนสะท้อกอก สะท้าน สั่น สะเทือน งามไม่มี
เอาเปีย
ใครเหมือน
อ๋อหลุด
ใน แผ่นดิน
นี่นายทัพ เฮ้ยอย่าให้หลุด
อย่าได้หมิ่น
เอา
มองมาง
เอา
ข้า เลย อยากจะชม อยากจะเชย เอ่ย คำ
นี่ เอาเปีย
โอ้ ย
เอาเอา
โอ้โอ้
แต่ละแม่จะรอดนะ
เอาเอาโอ้ยเสนอมารยา อุ้ย
จะขาดน้อง ที่น่าสงสาร
เอาโอ้โห
จริงหรือ คะท่าน คุณทัพ หากท่าน
โอ้ย
ไม่เลี้ยง ไม่รัก
ไปเหว
แล้วน้องยอมดับ ยอมดิ้น หากไม่ไม่เชื่อ ว่ามาเป็นมิตรเอา
เอา เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้
ก็จง เอามีดเชือดคอ เอาสิ
พี่ยืนทุกข์ ใจท้อ สงสารแม่ช่อกระถิน
ไม่กล้าแล้ว
เลยแกล้งสยบ ซบหัว เข้าไปยั่ว อารมณ์
แสนสงสาร ดาบคม กลัวดาบคมคมจะบิน
เอาไว้ไม่เนอเสี่ยงด้วย
เอาสักบินไก่นะ พอรมพอ ไปพึ่ง น้องมา ขอพึ่ง ไปบุญ
เมื่อได้ มาแอบ แนบอาหิอุ่น ไม่ใช่ พระปูน พระหิน
เฮ้ย
ดีโปรดสงสาร นาง เอ๊ะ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 
อย่างนี้ ต้องเบรก เช็คบิน
เอา
ว้าว
รับรางวัลก่อนก่อนจะเช็ค
อ่า
ว้าว
บิล
รับรางวัลด้วยรับรางวัลด้วย
อ้าวอุ้มไปด้วยอุ้มไปด้วยอ้าวโห แล้วมีพอพอเห็นรางวัลสะบัดมือเลย แม่
ขอบคุณแม่แอลพี่น้องชาวบางวัด
ขอบคุณแม่แอลนะคะเห็นรางวัลสะบัดมือเป็นไง
ขอบคุณมาก
แข็งแรงนะคะให้หายเร็ว
ไม่ได้เขาอยากดูอุ้มอีกที
จะไหวเหรอ
ได้ไม้ที
เอา
รู้ว่า
ชมการอุ้ม เฮ้ยอืมเฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไป
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาเว้ย เอาเฮ้ยอ่ะไหวไหมเนี่ย
อ้าวหัวหน้าครับหัวหน้า ทำไมเนี่ย หนักเหรอครับหนักเหรอ หนักเท้านี่หนักหัวนี่แล้วหนักตรงไหนอ่ะ
อื
อ๋อ
ม
กระโปรงกระโปรง
เขา
กระโปรงที่ใต้มันเยอะแหมไอ้ไอ้พวกสันสร้าง เออ สำเร็จหมาไทยเดินหน่อยเลย
นานโอ้ยมันว่าเราเป็นหมาหนออีที่ผายนี่